หาสารคาม พบกับ สร้างศาสตร์ศิลป์ บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอ บ้านขวาวตำบลหยัง ตำบลเหล่า จะไปเปลี่ยนทะเบียนบ้านในเพิ่นตัวนี้นะอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นี่คือคู่ชิงชนะเลิศ งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และเสงกองยาวโบราณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดป่าหนองซอน พร้อมแล้วทำความเคารพคณะกรรมการครับ ผู้ชนะในคู่นี้คือเจ้าของรางวัลชนะเลิศ พร้อมแล้วเข้าที่ครับ นางลำลูกเด้อนี่คือคู่ชิงคู่สุดท้าย นางลำลูกเด้อกองเชียร์เตรียมเด้อ คณะกรรมการทั้งห้าท่านพร้อมแล้วครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคณะครับผม เริ่มได้ ครับ และแล้วคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ คู่ขี้สูสี สามต่อสอง ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และเส็งกลองยาวโบราณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดป่าหนองซอน ได้แก่ทีม พรพระเจ้าหูทิพย์ครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่สร้างศาสตร์ศิลป์ครับ โอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุกรรมสุขฝ่าย ทั้งคณะกองยาว ที่เดินทางมาจากบ้านต่างๆมาร่วมบุญประเพณี ขอเชิญรับรางวัลหน้าศิลป์อีสานนะครับ